สวัสดีครับพบกับผมครับกฤษพลเดชวิสัยครับ ตอนนี้ข่าวสารบ้านเมืองเป็นยังไงก็ไม่มีอะไรครับก็วนไปวนมาวนไปวนมาอยู่ในรูปเดิมนะครับฝีไม้ลายมือของสื่อกระแสหลัก ก็ ไม่โอเคเท่าไหร่นะครับเพราะว่าไม่มีเรื่อง ที่จะมาพูดก็เอาคนที่ หน้าเดิมๆมาสัมภาษณ์ ผิดสัมภาษณ์ถูกวิเคราะห์ผิดวิเคราะห์ถูกกันไปเรื่อยเปื่อย จะไม่สามารถหาคนใหม่ๆหาคนที่มีความรู้ หาคนที่วิพากษ์วิจารณ์ในด้านการเมืองแบบเป็นกลาง ไม่ค่อยมีหรือไม่ได้แสวงหา ก็ไม่รู้นะครับก็มีแต่หน้าเดิมๆเปิดมาแล้วก็ ไม่อยากฟังครับรู้แล้วว่าไอ้พวกนี้มันจะพูดเรื่องอะไร รู้แล้วว่าไอ้พวกนี้มันจะโจมตีนายกอิงว่าอย่างไร นะครับ แล้วก็หนึ่งในนั้นนะครับก็มีคนนี้ตอนนี้ก็เริ่มดังนะครับ ก็คือคุณทอมเครือโสภณ แต่ผมว่า คงไปไม่ถึงไหนแล้วครับยังไม่ทันจะดังเลยนะเริ่มดับซะแล้ว เพราะการที่เป็นคนช่างพูด และการที่เป็นคนอวดรู้ ในสื่อเขาก็ให้ว่าเป็นนักธุรกิจใหญ่ ผมก็ไม่รู้ว่าใหญ่ขนาดไหนวะ มีเรื่องมีราวก็มีหลายเรื่อง เอากัญชาเข้าประเทศบ้าง ไป วิพากษ์วิจารณ์คุณสนธิลิ้มทองกุลบ้าง อันนี้จะมาเล่าให้ฟังว่า เป็นยังไง แล้วคุณทอมเครือโสภณเนี่ยเขาก็มักจะ ประกาศว่าเขาเป็นเพื่อนกับคุณอนุทินชาญวีรกุล นะ แล้วก็ ตอนนี้ก็ได้ มีดีลลับไง ดีลลับที่ ก็มี คนที่วิพากษ์วิจารณ์คนที่ มันก็คล้ายๆมโนนะ แต่มันก็เอาเรื่องนู้นเรื่องนี้มาประปิดประติดประต่อคือว่าพรรคประชาชนเนี่ยภายใต้การนำของหัวหน้าแท้งเนี่ย จะไปจับมือ กับ คุณอนุทินชาญวีรกูล เพื่อที่จะแก้ปัญหาเฉพาะหน้า ให้คุณอนุทินเป็นนายกรัฐมนตรีโดยที่พรรคประชาชนจะไม่ร่วมรัฐบาลจะไม่เป็นรัฐมนตรี แต่คือจะยกมือให้ผ่านไป แล้วก็ต้องทำตามกติกาของพรรคประชาชน 1 2 3 4 5 ซึ่งเรื่องนี้นะครับสำหรับผมนะผมคิดว่าไม่มีทางเป็นไปได้เพราะว่าปลามันคนละน้ำ ไม่ใช่ปลาคนละน้ำอย่างเดียวครับ ถ้าปลาคนละน้ำหมายถึงว่าปลาของแม่น้ำน่านกับปลาของแม่น้ำ บางปะกงเนี่ย มันก็ จะมาเข้ากันไม่ได้นี่เป็นปลาในทะเลกับปลาในแม่น้ำมันยิ่งเข้ากันไม่ได้เลยครับ พรรคประชาชนจะแก้ไขรัฐธรรมนูญ ก็จะต้องมีการแก้ไขมาตรา 112 แต่ทางพรรคภูมิใจไทยหัวเด็ดตีนขาดก็ไม่เอา 112 ถึงขั้นคุณชาดา มาพูดว่าจะสกัดกั้นพรรคประชาชน ในเรื่องนี้ เคยพูดในสภาผู้แทนราษฎรเลยพูดต่อหน้าพรรคประชาชนเลย ต่อหน้าสสพรรคประชาชนเลย แล้วมันจะมารวมกันได้ยังไง ถามว่ามีการคุยกันไหม ก็ไม่รู้ครับ จะคุยไม่คุยมันก็เรื่องของเขามันก็ไม่ใช่เรื่องของเรา ใช่ปะแต่ปรากฏว่า คุณทอมเครือโสพลครับ ออกมาแฉ ไม่รู้ผีหาซาตานตนไหน บอกให้มาพูด เหมือนกับคนที่เก่งเหมือนกับคนที่ฉลาดต่อพอพูดเรื่องนี้ออกไปปุ๊บ กลายเป็นคนโง่มาในบัดดลนะครับก็คือว่า เขาไปให้สัมภาษณ์ในรายการหนึ่งกับคุณช่อพรรณิกา ก็มาพูดถึงเรื่องนี้คุณก็บอกว่ามีการเดียวกันอย่างงู้นอย่างนี้ แล้วคุณช่อเขาก็บอกว่าอันนี้เขาไม่ยืนยันนะ เขาบอกกับพิธีกรแต่คุณทอมบอกว่าผมยืนยันเองผมเป็นคนโทรเอง ไม่ใช่เป็นคนโทรโรมรังสิมันเป็นคนโทรหาผมเอง และผมก็นัดให้คุยกับคุณอนุทินชาญวีรกูล แล้วก็เป็นไปตามที่หัวหน้าเทงพูด เป็นไปตามนั้น คุณช่อพรรณิกาก็หน้าแหกแผลไม่รับเย็บ อะไรวะ ไม่ใช่โรมไปคนเดียวนะไอ้รัชนกก็ไปด้วย และไอ้สองคนนี้มันไป แล้วหัวหน้าพรรครู้ด้วยนะเพราะว่าการเดียวกับสองคนนี้เป็นเหมือนกับที่หัวหน้าเทงพูด ช่อก็เอ้า แล้วกูเป็นใครวะเนี่ย กูเป็นใครวะเนี่ยกูออกมาปกป้องกูออกมาพูดปากแทบฉีกทุกวัน แต่พวกมึงไม่เห็นหัวกูเลย มึงไปแอบไปคุยกัน เป็นอย่างนั้นได้ไงนี่ไม่รู้คุณธนาธร ผู้นำทางจิตวิญญาณ คุณอาจารย์ปิยบุตร คุณพิธารู้เรื่องราวเหล่านี้หรือเปล่าก็ไม่รู้ <coughs> ถ้าไม่รู้นะครับผมถือว่าคุณโรมรังสิมันต์โรม กับคุณไอรัชนกนั้น เป็น คนที่ใช้ไม่ได้เพราะมีอะไรอย่างน้อยต้องบอกหัวหน้าพรรคครับ เรื่องใหญ่ขนาดนี้จะไปคุยกับคุณอนุทินต้องขออนุญาตหัวหน้าพรรคครับ จริงๆ มันไม่ใช่จะไปทำอย่างนี้อย่างผมนะครับ มีพรรคพวกเพื่อนฝูงที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันไม่ได้เป็นลูกพี่ผมไม่ได้เป็นหัวหน้าผมนะแต่ถ้าผมจะทำอะไรไปก็ต้องบอกให้พรรคพวกเขารู้ เฮ้ยเดี๋ยวผมจะไปหาคนนี้นะเว้ยผมจะไปคุยเรื่องนี้นะเว้ย ก็บอกให้เขารู้ ก็เท่านั้นเองอันนี้ถ้าไม่บอกนะถือว่าเป็นคนใช้ไม่ได้ แล้วปรากฏว่า คุณรังสิมันต์โรมบอกออก มายอมรับว่าได้ไปจริงครับ แต่ไม่ได้ไปเกี่ยวกับดีลลับดีลส้นตีนอะไรที่คุณทอมเครือโสภณบอกเลย ไปเกี่ยวกับเรื่อง ไอ้เกี่ยวกับคอลเซ็นเตอร์ นะ ไม่ได้เกี่ยวเอาตกลงตอนนี้มีคนแม่งโกหกตอแหลหนึ่งคนนะครับ ระหว่างคุณทอมเครือโสภณกับคุณรังสิมันต์โรม ตกลงจะเชื่อใครแต่ สำหรับผมเชื่อคุณรังสิมันต์โรมนะ ผมไม่เชื่อคุณทอมเครือโสภณหรอก นะแล้วก็มีคุณไอซ์รัชนกไปด้วย คุณไอซ์บอกว่า อย่างคนอย่างไอซ์อะนะ ไปดีลลับเรื่องจะแต่งตั้ง นายกรัฐมนตรีเรื่องจะยกมือให้คุณอนุทินชาญวีรกูล คุณไอซ์บอก คนอย่างกูเนี่ยนะ คนอย่างกูเนี่ยนะแล้วก็บอกว่า ทอมกำลังทำอะไรกำลังคิดอะไรอยู่ แล้วตอนนี้ คนที่เสียหายคือใครอ่ะ เสียหายแม่งทุกคนแหละ ทั้งพรรคประชาชน ทั้งพรรคภูมิใจไทยด้วย นะ โฆษกพรรค ภูมิใจไทยคุณแนนกุลธิดาสมชัย ก็ออกมาเล่าเรื่องราวแบบนี้ให้ฟังแล้วก็บอกว่า คุณทอมนี่ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับหัวหน้าพรรคไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับพรรคภูมิใจไทย ไม่เกี่ยวข้องที่พูดไปนั้นเป็นการพูด ส่วนบุคคล ไม่ได้เกี่ยว แล้วก็เหมือนประหนึ่งเตือนว่าอย่ามาจุ้น อย่ามาเสือกเรื่องของพรรคภูมิใจไทย แค่นี้ก็เสียหาย หมดแล้วนะทอมนะ แล้วทอมก็ยังไม่รู้ว่าตัวเองผิดคนที่ทำอะไรผิดแล้วไม่รู้ว่าตัวเองผิดเนี่ย คือ ไม่อันตรายมาก มีคนคนหนึ่งนะครับ ผมรู้จักเนี่ย เป็นผู้หญิงเนี่ย เขาโทรไปหาคนอีกคนหนึ่ง เอามีตัวละคร3คน ไอ้นางกอเนี่ย เป็นต้นเรื่อง แล้วก็นางขอกับนางคอเนี่ย ไม่ถูกกัน แล้วก็ ไอ้นางกอต้นเรื่องเนี่ยอยู่กับนางขอ แล้วโทรไปหา นางคอแล้วก็เปิดโฟนให้นางขอฟังด้วย แล้วก็พูด เขี่ยบอล ให้นางคอด่านางขอ ด่า เสร็จปุ๊บ นางขอ ก็ทนไม่ได้โดนด่าก็เลยสวนขึ้นมา ในการเปิดโฟน ก็เลยจบ ส่วนไอ้นางกอเนี่ย มันไม่รู้ตัวมันผิด มันเที่ยวไปบอกคนนู้นนี่ว่ามันผิดอะไร มันผิดอะไร <laughs> น่ากลัวไหม โคตรอันตรายเลยทอมเครือโสพลเป็นแบบนั้นครับ เขาออกมา อีกทีหนึ่งหลังจากมีเหตุการณ์อย่างนี้หลังจากโดน กระหน่ำโซลาร์เซลล์คือทั้งรังสิมันต์โรมทั้งไอซ์รัชนกทั้งพรรคประชาชน ทั้งโฆษกพรรคภูมิใจไทย และคนในพรรค ด้วย เขาก็รุมด่ามึงอะ ว่ามึงเสือกอะไรมึงไปแฉทำไม ทอมไม่รู้ครับทอมบอกว่าที่เปิดเผยนัดอนุทินนายอนุทินกับนายรังสิมันต์โรมและนางสาวรัชนกศรีนอก ร่วมรับประทานอาหารกัน <coughs> ตน เขาทำคลิปอีกคลิปหนึ่งตนทำคลิปนี้เพื่อรับผิดชอบ ที่ได้ทำให้คนอื่นเสียหาย เพราะตนไม่คิดว่าจะเป็นดราม่า <laughs> เนี่ย มันเหมือนนางกอมา ที่ไม่คิดว่าไอ้นางขอกับนางคอทะเลาะกันเพราะกูอ่ะกูไม่คิดว่ามันเป็นดราม่า <laughs> ตนไม่ได้แฉ เพราะมันไม่มีดีลลับอะไร ยืนยันว่าที่ออกมาเจตนาอยากพูดให้ทุกคนฟัง คนเราสามารถเจอกันได้มันไม่เสียหายตรงไหน ต้องมาขอโทษในโรม ที่ต้องนำมาอยู่ในปัญหานี้ ในวงวันนั้นได้ทำความรู้จักคุยกันเรื่องคอลเซ็นเตอร์ ปิดไฟฟ้าที่กัมพูชา โรมยังชมว่าดีที่ปิดไฟเห็นด้วย แต่บทสนทนาที่สั้นๆในบทสนทนาที่ยาวมากแล้วก็ไม่ได้เป็นบทสนทนาที่แตกต่างจากที่คุณเท้ง ณัฐพงษ์ เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคประชาชนพูดเลย นี่มึงออกมาขอโทษแต่มึงยังเขี่ยบอล อีกนะ ไม่มีความลับดิมลับอะไรแต่มันเป็นจุดยืนของพรรคประชาชนว่าถ้าต้องเลือกนายกใหม่เขาจะยื่นข้อเสนอ3หรือ7ข้อ ขึ้นมา เนี่ยคือมึงไม่รู้ตัวผิดคือมันไม่ได้เป็นดีลลับ ทุกคนแม่งสามารถเจอกันได้ แต่มึงไม่ควรออกมาบอกออกมาแฉ มึงก็เห็นแล้วว่าฮุนเซนมันเป็นยังไงมึงจะเป็นฮุนเซน2หรือไง ทอมเครือโสพล แล้วมึงเป็นยังไงมึงภาคภูมิใจใช่ไหมที่พรรคภูมิใจไทยกับพรรคประชาชนเนี่ยจะดีลลับแล้วก็ให้ คุณอนุทินเป็นนายกรัฐมนตรีกูถามมึงหน่อยนะทอม ตอนนี้ใครเป็นนายกรัฐมนตรีมึงรู้ไหม มึงแหกหูมึงฟังกู นายกอิงเป็นนายกรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรียังอยู่ มึงฟังกูนะ แล้วมึงไปดีลลบดีลลับโทรไปคุยกันให้มาอะไรกันมึงทำเพื่ออะไรวะ มึงจะล้มพรรคเพื่อไทยเหรอ มึงจะล้มนายกอิงเหรอ เหรอ มึงรับงานมาเหรอ รองอนุทิน จ้างมึงมาเหรอ หรือยังไงกูไม่เข้าใจ ไปทำเพื่ออะไรวะ พูดเพื่ออะไรวะเพื่อให้มึงดูโก้มึงได้อยู่ในเหตุการณ์คุยกันเหรอถ้ามึงเจ๋งจริงมึงไม่เป็นรองหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยวะ ฮะมึงไม่เป็นสสวะ อ่ะ มึงเจ๋งไม่จริงหรอกมึงเคยวิพากษ์วิจารณ์ คุณสนธิลิ้มทองกุลเรื่อง คุณสนธิกับนายกทักษิณน่ะ แล้วเขาก็ฟ้องมึง มึงก็จ้างเอาเงินไปใช้เขา300,000 บาท แต่ไม่ใช้ตรงเวลามึงบอกว่ามึงอยู่บนเครื่องบินโอนไม่ได้ โอนไม่ได้ คือมึงอยู่เครื่องบินแบบ24 ชั่วโมงเหรอวะ ก่อนมึงขึ้นเครื่องบินก็พิมพ์ไปบอกเขาว่าผมอยู่บนเครื่องนะพี่ เดี๋ยวผมลงเครื่องโอนให้อ่ะโอนไม่ได้แก้ตัวไปแล้วรีบเอาตังค์ไปให้เขา300,000 บาท นี่หรือว่าคนกล้าวะ คนเจ๋งเหรอวะ ฮะไม่กล้าเป็นคดีความ กลัวปอดแหก อ่ะแล้วมาพูดอย่างนี้เป็นยังไง นี่นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นในบ้านนี้เมืองนี้ผมบอกให้นะไม่มีใครที่แม่งไว้ใจได้ให้มึงจะใหญ่โตมึงจะเป็นธุรกิจพันล้านหมื่นล้าน ก็ไว้ใจไม่ได้ฮุนเซนยังไว้ใจไม่ได้แล้วจะมาไว้ใจได้ยังไงกับทอมเครือโสภณ คุณอนุทินชาญวีรกุล จะคิดยังไง เขาชอบไปกุยโม้เป็นเพื่อนรักผมจะบอกให้นะครับ การที่เรามีเพื่อนที่เจ๋งกว่าเราเพื่อนที่เหนือกว่าเราเราไม่ควรจะไปบอกว่าเขาเป็นเพื่อนเรา ผมเป็นเพื่อนกับหลุนปีนังหลุนปีนังซึ่ง เป็นขาใหญ่อยู่ที่พิษณุโลก ตัวเจ๋ง เมื่อ20 ปีที่แล้วผมไปเป็นเพื่อนกับเขาแต่ผมไม่กล้าประกาศว่าผมเป็นเพื่อนกับหลุนปีนังเพราะว่า มันเหมือนกับไปโมงอ่ะ รอให้หลุนปีนังพูดก่อนคุณฟังว่าผมเป็นเพื่อนเขาแม่งดูดีกว่า เหมือนกัน ทอมเครือโสพลคุณบอกเป็นเพื่อนกับอนุทิน เขาสูงกว่ามึง เขาตำแหน่งใหญ่กว่ามึงมึงต้องให้คุณอนุทินบอกว่าเขาเป็นเพื่อนกับมึง ต้องอย่างนั้น อย่างนี้มึงมีปมด้อย เป็นด้อย จริงๆเขาเรียกว่ามีปมด้อย นะ ไม่มี เพราะฉะนั้น ยังไม่ทันดังก็จบแล้ว ใจก็ไม่ถึงปอดแหกไม่กล้ารบกับคุณสนธิลิ้มทองกุล ออกมาขอโทษกับซ้ำอีกเหมือนกับหัวหน้าเท้งนี่รู้เห็นเป็นใจเนี่ยเขาบอกว่าไง เขาบอกว่า บทสนทนาที่ยาวมากแล้วก็ไม่ได้เป็นบทสนทนาที่แตกต่างไปจากที่คุณเท้งณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคประชาชนพูดเลย ก็แสดงว่าสิ่งที่คุณรังสิมันต์โรมกับสิ่งที่คุณไอซ์ชนกไปคุย กับหัวหน้าอนุทินแล้วก็มารายงานให้หัวหน้าเท้งหัวหน้าเท้งก็เอามาพูด อย่างนั้นเหรอ คือมึงผิดซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีก เลยทีเดียว มันอันตรายมากนะครับ และคนอย่างนี้นะครับก็สื่อมวลชนก็สัมภาษณ์จังเลย เก่งจังเลยนะเก่งมากๆสัมภาษณ์โอ้โห มาเก่งแล้วตอนนี้ก็ แม่งก็เอาปี๊บคลุมหัวละ โฆษก พรรคภูมิใจไทยเขาไม่กล้ามาบอกหรอกว่ามึงไม่ได้เกี่ยวข้องกับพรรคภูมิใจไทยมึงไม่เกี่ยวข้องกับหัวหน้าอนุทินเขาไม่กล้ามาบอกหรอกถ้าหัวหน้าอนุทินไม่สั่งการ หยุดเถอะ ถ้าทำอะไรให้เกิดประโยชน์ต่อชาติต่อแผ่นดินดีกว่า หยุดเถอะ การที่ไปโม้ว่าตัวเองเก่งนู้นเก่งนี้ของนั้นธุรกิจส้นตีนอะไรมันก็เรื่องของมึงมึงจะร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านก็เรื่องของมึงมึงจะนักธุรกิจใหญ่ก็เรื่องของมึง มันไม่จำเป็นต้องมาเป่าประกาศ แล้วก็ไอ้สื่อมวลชนไม่ต้องไปยกหางมันหรอก คนขายโชห่วยข้างบ้านกูกูนับถือมากกว่า มันเองเพราะว่าคนขายโชห่วยแม่ง ไม่เคยเอาความลับ ของใครไปเปิดเผย นะ อ่ะ แล้วสรุป ว่ายังไง สรุปว่าไงผมก็อยากถามพรรคประชาชน ว่า มันเป็นอย่างนั้นจริงเหรอแต่ผมเห็นภาพ ที่นั่งแถลงข่าวกันรวมฝ่ายค้านต้อนรับหัวหน้าอนุทินเป็นไปด้วยความชื่นมืดเหลือเกิน มันเป็นการ คือจำใจ สมานฉันท์หรือเปล่า พรรคประชาชนก็ไม่ได้ต่างอะไรกับพรรคอื่น ไปแล้วหรือ อุดมการณ์สามารถเอาเข้าลิ้นชักได้ ถ้าเกิดว่ามีศัตรูคนเดียวกันอย่างนั้นเหรอ ใครก็ตามถ้าเป็นศัตรูกับนายกอิงถ้าเป็นศัตรูกับพรรคเพื่อไทย พรรคประชาชนยินดีพร้อม ที่จะร่วมมือด้วย อย่างนั้นหรือ พรรคประชาชนไม่ตะกิดตะขวงใจหรือว่า ถ้าเกิดยกมือให้คุณอนุทินเป็นนายกรัฐมนตรี แล้วคดี หัวสว ยังไม่จบคดียังมีอยู่คดีเขากระโดงยังมีอยู่ คดีนู่นนี้สนามบินที่ปิดถนนยังมีอยู่ มันต้องให้เคลียร์เรื่องนี้ก่อนหรือเปล่าอันนี้ผมไม่ได้บอกว่า คุณอนุทินผิดไม่ได้บอกว่าพรรคภูมิใจไทยผิดนะกรณีหัวสวแต่ตอนนี้มันยังเป็นข่าวอยู่ แล้วถ้าเกิดว่ายกมือให้คุณอนุทินเป็นนายกรัฐมนตรี แล้วจะไม่โดน เรื่องจริยธรรมเหรอโอเคสวอาจจะไม่ยื่นแล้วองค์กรอื่นแม่งไม่ยื่นเหรอ เรื่องจริยธรรมอ่ะ แล้วก็ พรรคประชาชนมีสิทธิ์อะไรที่จะหานายกคนใหม่จะหาทางออกให้ประเทศ มีสิทธิ์อะไรในเมื่อนายกรัฐมนตรีเขายังเป็นนายกอิงอยู่ เดี๋ยวพอศาลรัฐธรรมนูญตัดสินเขาไม่มีความผิดเขาก็ทำงานต่อ ไม่ใช่หน้าที่พวกมึง ที่จะมาจัดการเรื่องนี้ ตราบใดที่พรรคเสียงข้างไม่เสียงมากไม่มากไม่รู้ พรรคที่จัดตั้งรัฐบาลเขายังมีอยู่ เขายังทำอยู่ แล้วถ้าเกิดนายกอิง หลุด จากการเป็นนายก พรรค เพื่อไทยก็ยังมีสิทธิ์จัดตั้งรัฐบาลอยู่ หรือพรรคประชาชนอาจจะแย่งไปจัดตั้งก็ได้เพราะว่าถือว่ามีเสียงข้างมาก เราก็ต้องดูกันไป ถึงตอนนั้น ค่อย ว่ากันครับ ตอนนี้มันไม่ใช่เรื่อง มันเหมือนกับว่า มันยังไม่มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นเลยแล้วมึงมาเสียสมองทำไมวะ มึงทำไมไม่หน้าที่ ดูที่รัฐบาลแม่งทำงานไงโอเคมีรัฐบาลรักษาการไม่ใช่รักษาการมีนายกรักษาการปฏิบัติการมึงดูที่ว่าคุณภูมิธรรมเขาทำไงวะเขามีอะไรวะรัฐมนตรีมันเป็นยังไงวะฝ่ายค้านมันมีหน้าที่ดูแลอย่างนั้นหรือเปล่าวะ ยังไม่ถึงขั้นที่จะไปจัดตั้งรัฐบาลไปดูรับดีลหายอะไรวะ มันไม่ได้ เอาไม่จริงเพราะตอนนี้ครับก็ปล่อยให้มันเป็นอย่างนี้ก่อน แล้วก็ไม่ต้องไปเสือกหรอกครับนายกต้องลาออกนายกต้องยุบสภาไม่ต้องไปเสือกกับเขาหรอกครับ เป็นสิ่งที่ นายกอิงคนเดียวเป็นผู้ที่ตัดสินใจว่า เธอจะลาออกหรือเธอจะยุบสภาคนอื่นไม่มีสิทธิ์เสือก แม้แต่นายกทักษิณ แม้แต่ใครก็ตามไม่มีสิทธิ์เสือกคนที่เขา จะทำได้เขาคือนายกอิงคนเดียวครับ คนเดียวเท่านั้นเลย นะ ตอนนี้สิ่งที่พรรคประชาชนควรจะทำมาดูดิมาจี้ดิเรื่องหัวสวมันไปถึงไหนแล้ว มาจี้ดิ มาดูสิมันเป็นยังไง เข้าใจไหม อ้าว แล้วตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมพูดรวมๆไปแล้วกันนะครับพวก อดีต คือพรรคการเมืองเนี่ยพรรคที่นานๆอยู่นานๆพรรค ประชาธิปัตย์นะอยู่นานๆพรรค เพื่อไทยอยู่นานๆพรรคประชาชน ก็อยู่นานๆแล้วก็ ที่อยู่นานๆก็มีเท่านี้ครับส่วนพรรคพลังประชารัฐหรือพรรครวมไทยสร้างชาติก็ยังอยู่ไม่นาน ก็มีชาติไทยพัฒนา ที่อยู่นานๆผมจะบอกให้นะครับ ว่า คนที่ออกจากพรรค เก่า ก็แสดงว่ามีปัญหา ใครผิดใครถูกไม่รู้แต่กูอยู่ไม่ได้กูมีปัญหากูก็ออกมา พอออกจากพรรคเก่าปุ๊บ สมควรด่าพรรคเก่าไหม สมควรมาวิพากษ์วิจารณ์พรรคเก่าไหม ถ้าคนที่ออกมาด่าคนมาวิพากษ์วิจารณ์ผมจะบอกให้นะมันไม่ได้วิจารณ์แบบสร้างสรรค์ มันจะวิจารณ์ให้พรรคที่มันเคยอยู่นั้น แหลกสลายล่มสลายไปกูอยู่ไม่ได้ มึงก็อยู่ไม่ได้ เหมือนมีเมียเนี่ย กูเลิกกับเมียเมียกูไปอยู่กับ ผู้ชายคนอื่น กูไม่ได้มึงก็ต้องไม่ได้ ผมจะบอกให้คนที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์อย่างนี้นะครับเป็นคนที่ไม่มีอุดมการณ์ เป็นคนที่แม่งหลวยถ้อย เป็นคนที่ใช้ไม่ได้ เป็นคนที่ จิตใจอยู่นี่หรือว่าจิตใจแม่งกระจอกจะบอกให้ อย่าไปฟังอย่าไปศรัทธา พวกมันเลย นะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะพูดถึงตัวบุคคล ตอนนี้ก็ยังครับพูดรวมๆก่อนเพราะมันคนละเรื่องกัน นะครับผมตอนนี้ก็ไม่มีอะไรครับสำหรับพวกแฟนคลับพรรคเพื่อไทยนะ ก็ไม่ต้องตื่นเต้นไม่ต้อง เป็นเดือดเป็นค้านไม่ต้องกินไม่ได้นอนไม่หลับ นะครับคอมเมนต์มาหาผมโทรมาหาผมเป็นห่วงนายกอิง เป็นห่วง ว่ามันเกิดอะไรขึ้นผมบอกว่าทำใจสบายทำใจโล่งๆไปเลยครับอะไรมันจะเกิดมันก็เกิดครับ เบื้องบนเขากำหนดมาแล้วถ้านายกอิงจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีต่อไป ศาลรัฐธรรมนูญ เขาก็จะตัดสินไม่ให้หลุด แต่ถ้านายกอิงไม่ได้เป็นศาลรัฐธรรมนูญก็อาจจะตัดสินให้หลุด ถ้าหลุดถ้าไม่หลุดคราวนี้ยาวเลยครับ คนป่ามีปืนเลยครับ จะบริหารประเทศได้แบบเจ๋งมากจะเป็น ความโชคดีของประเทศไทยถ้านายกอิงไม่หลุด เพราะว่า ประสบการณ์แม่งโคตรเจ๋ง และนายกอิงอยากทำงานเต็มที่ เราไม่มีเวลาที่จะไปเปลี่ยนม้ากลางศึกแล้วครับตอนนี้ต้องลุยเต็มที่อีก2 ปีที่จะถึงนี้แต่ถ้านายกอิงหลุด สมัยหน้าจะกลับมาก็ได้ ไม่มีอะไรที่ จะต้องไปเคร่งเครียดไปซีเรียสอะไรมากมาย นะครับผม ขอให้เชื่อผมเถอะ นี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ผมหน้าที่นำเสนอในแง่มุมของผมครับขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆเลยครับเพื่อนๆซื้อกล้วยตากมา <coughs> ซื้อกันมาก็ เยอะ ผิดสังเกตแต่ก่อนนะครับนานๆจะซื้อ มาสัก200 บาทตอนนี้ก็มาซื้อ เยอะครับก็เยอะขึ้นนะครับแต่มันก็ ผมอยากให้เยอะกว่านี้ไง เข้าใจไหม เพราะว่าจะได้ขับเคลื่อนช่องกริชโพสต์ชาแนล ไปได้ดีกว่านี้ นะ5 ซอง200 บาท5 ซองบางคนก็ซื้อชุดหนึ่งบางคนก็ซื้อ2 ชุดนะครับแต่ผมขอรับประกันนะครับถ้าท่านซื้อไปแล้วท่านต้องซื้อซ้ำ เพราะกล้วยตากนี้ขายมา3 ปีแล้วนะ3 ปีแล้ว อร่อยอร่อยมากๆนะ ครับผม แล้วก็มีน้ำหอมครับน้ำหอมสาย มูเตลูครับ490 ท้าวเวสสุวรรณสวยกิ๊บเลยนะ องค์พญาครุฑสวยกิ๊บเหมือนกัน แล้วก็ พระนางพญาสยามนี่ผมสร้างเอง สวยกิ๊บเช่นกัน พระนางพญาสยามนี่ปลุกเสก3 วาระครับ องค์ละ290 บาท แล้วก็หนังสือครับ บางมัดคลองตันนักเลงใจบุญขวัญใจคนจนแล้วก็คาถาตำราพลิกชีวิตเล่มนี้ ผมเขียนเองครับ2 เล่ม500 บาทเล่มละ290 บาท นะครับช่วยซื้อด้วยแล้วก็มีจี้ครับ สายพญานาคครับจี้พร้อมสร้อย590 บาทครับ แล้วตอนนี้ผมเปิดหลักสูตร การพูดครับ พูดยังไงให้ทรงพลัง หลักสูตรนี้นะครับจะอบรมวันที่19ถึงวันที่20กรกฎาคมที่โรงแรมพิษณุโลกออคิดนะครับผมรับน้อยมาก ไม่กี่คนเพราะว่าจะเป็นหลักสูตรที่ ไม่ต้องมาฟังครับ คนที่เข้าคอร์สนี้2 วันพูดแม่งทั้ง2 วันเลย พูดผิดลงมาพูดใหม่พูดผิดลงมาพูดใหม่ เป็นการเข้มข้น จริงๆ นะครับผม ใครที่อยู่ต่างจังหวัด มีที่พักให้ฟรีครับ ฟรี อาหาร ฟรี เบรกฟรี นะครับผมลงทะเบียนได้ 2,900 บาท เหลือไม่กี่ที่แล้วนะ แล้วเดี๋ยวหลักสูตรนี้เสร็จปุ๊บเดี๋ยวผมจะไปจัดที่กรุงเทพมหานครอีกครั้งหนึ่งแต่กรุงเทพนั้น ราคา 2,900 บาทคงไม่ได้แล้วล่ะเพราะว่าค่าใช้จ่ายมันสูงกว่าที่บ้านนอกนะครับ รีบสมัครมาได้ นะครับผมถ้าเกิดสมัครแล้ว พูดไม่มีพลังเอาเงินคืนไป กินการกันมาด้วยครับ ทาง Facebook ดร.กิจพลเดชวิสัย inbox เข้ามาไลน์เข้ามาเบอร์โทรศัพท์กับเบอร์ไลน์ เบอร์เดียวกันนะครับผมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วย นะครับผม สุดท้ายผมจะบอกพวกเรา ทุกคนว่าการไม่มีหนี้เนี่ยมันเป็นลาภอันประเสริฐนะ แต่การที่มีหนี้ แล้วมีปัญญาใช้หนี้ มันเป็นลาภอันประเสริฐกว่า ครับขอบคุณครับขอท่านมีความสุขขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี